สวัสดีค่ะ เจอกับแตน กินแซ่บกินนอสาวนครไทย พิษณุโลกค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูต้มอึ่งแดงค่ะ นี่หอนๆเลยจ้า มามากินกันจ้า อือหือ อืม อืม พอดีคำเลยค่ะตัว มีเต็มไม่ไข่เนาะ อือหือ เยอะ อื้อหือ แซ่บจังพ่อแม่พี่น้องเลย ตัวกำลังพอดีคำเลย มาจ้ามากินนำกัน อื้อหือ มื้อนี้มานั่งกินใต้ต้นมะขาม เด้อกินข้าวสวยนำกัน ตัวน้อยบ่ได้ธรรมดานะจ๊ะ นี่ ดูไข่ค่ะ ไข่ อือหือ แซ่บคัก ยอดใบอันนี้ส้มๆ เขาเอิ้นว่าใบส้มกบเด้อใบส้มอย่างนี้แหละ มาต้มใส่แทนใบมะขาม อื้อหือ อื้อหือ มาแซ่บๆนำกันค่ะกิน เคี้ยวง่ายนะกระดูกบ่แข็งบ่ใหญ่คล้ายๆบ่บ่ใหญ่คือ อึ่งเหาอึ่ง อึ่งหลาย อู้ไข่ เต็มพองอันเนี้ย อือหือ